สวัสดีค่ะเพจปรับปลาหน้าเปค่ะกลับมาเจอกับเพชรชี่คลิปชวนชิมนะคะชวนชิมวันนี้นะคะเพชรชี่อยู่ที่ร้านอโนไทยคิทเช่นนะคะที่สุราษฎร์ธานีนะคะใครสนใจร้านนี้นะคะเข้าไปดูได้ใน Instagram เลยนะคะพิมพ์คำว่า anothai_kitchen ก็จะเจอเลยค่ะเมนูที่เพชรชี่จะมาชวนชิมวันนี้นะคะก็คือเมนูเด็ดของร้านนี้นะคะอยู่ตรงหน้าเพชรชี่แล้วค่ะ ชื่อเมนูก็คือขนมจีนน้ำยาปูนะคะจุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือว่าปูเขาเนี่ยจะเป็นก้อนเลยเป็นชิ้นๆเดี๋ยวพี่เพชรตักใส่จานแล้วกันเนาะ เห็นไหมคะมีลูกค้าเดินเข้ามาแล้วก็สั่งขนมจีนน้ำยาปูนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเราจะราดน้ำยาปูกันนะคะ เห็นไหมครับเพื่อนๆตัวของปูเนี่ย ควันยังร้อนอยู่เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะเห็นชัดไหมขออนุญาตปรับกล้องนะคะ ถึงว่า เรียบร้อยค่ะ ฟินเวอร์อะ แซ่บอร่อยใช่ไหม อืม ปกติเราอยู่ที่กรุงเทพเราจะทานแต่น้ำยาปลา น้ำยาไก่เนาะน้ำยากะทิอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยได้ทานน้ำยาปูนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจแล้วก็อร่อยมากๆอร่อยมากเลยค่ะ อาจเป็นเพราะพี่เพชรเป็นคนชอบทานเผ็ดนะคะก็เลยอาหารใต้ก็เลยถูกปากพี่เพชรนะคะ อุ๊ยเมื่อคืนจะเล่าให้ฟังนะคะไปเที่ยวเด็กใต้แรงมากตบกันตีกันนะคะถ้าน้องๆเหล่านั้นได้ดูคลิปนี้อยู่ก็เข้ามาแสดงตัวด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณแก๊งวัยรุ่นด้วยที่ไปส่งพี่เพชรกับพี่บุ๊กกลับบ้านพี่ตูนอย่างปลอดภัยนะคะ
ทำไมถึงทำงานจากบ้านได้ เก่ง
อร่อย คุณภาพจริงๆมากจำกลับได้เพราะว่าน้องคนนั้นน่ะเขาอยู่ซอยศรีวิชัย20ไม่เอาหมูกรอบมาธรรมดาไปเอาไข่เจียวดีกว่า นี่ไข่เจียวใบเหลียงนะคะ ใบเหลียงแล้วก็ตบด้วยกุ้งแห้งนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือคลิปชวนชิมวันนี้นะคะ ที่ร้านอโนไทยคิทเช่นนะคะ
ขอน้ำเปล่านะครับ
คนสุราษฎร์ที่แวะไปแวะมาแถวนี้นะคะ ก็เชิญเลยที่ร้านนี้นะคะ หรือ ใครที่มาเที่ยวที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
เอาน้ำเปล่าครับน้ำเปล่า
ยังหาร้านอาหารอร่อยๆไม่ได้ก็
เทใส่มาเลยเทรวมมาเลย
เชิญที่อโนไทยเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูใน Instagram ได้เลยนะคะ เมนูอาหารแต่ละเมนูเพชรชิวรับรองได้เลยค่ะว่าแซ่บนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ไม่ชอบไม่แคร์มาที่อโนไทยคิทเช่นค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ